สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคทุ่งโพนะคะวันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า มกรานะคะสวัสดีค่ะน้องน้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับ เปรมครับ
มาจากใครโกนแน่น้อง
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีขายลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
หลังการกำไลเพชรครับ
ลังสาดกำไลเพชรนะคะอายุกี่ปีแล้วน้อง
ไม่กล้าครับ
ไม่ทราบนะคะชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ไม่ครับ
ไม่แกะกล้องไม่ปอดาดเลยพร้อมแจ้งเกิดที่ทุ่งโพนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางน้องมากี่นาที
กับ กับ อีริบครับ
ประมาณยี่สิบนาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเภทได้ค่ะน้อง
เรื่อยๆครับ
ชนในเรสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหม
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้
โรยครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่าตอนนี้
ขาดริบเลย
ตอนนี้ประมาณ เก้าสิบนะอีกสิบเปอร์เซ็นต์ทาเลกันวันชนนะคะน้องทุกคูรอบนี้ลังสาดกำไลเพชรเขานิสัยเขาเป็นยังไงบ้าง
มีดอนมั่งครับ
มีดนบางแล้วแต่อารมณ์ของเขานะคะจำควานไหมน้อง
จำ
จำควานนะคะตัวนี้น่าให้ฝากถึง เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
กับว่ามาช่วยเยี่ยด้วยครับมันจะ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีคอมเมนต์ให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกให้อยู่บนหน้าจอคือลังสาดกำไลเพชรนะคะทำการชนกันที่สนามชนโคทุ่งโพในรอบเดือนมกราชิงเงินรางวัลกันที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีมีชัยพาเบลรับขายคำน้องขอบคุณครับ
กับ